โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer กันอีกแล้วนะครับผม ใครมีอะไรอยากจะถามผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ตลอดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผม โอเคครับเปิดเกมมานะครับเทคนิคการเล่นมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเกมนี้ผมที่ผมคิดว่าผมจะเล่นนะเกมนี้ผมคิดว่าผมจะลองเล่นเป็นการยอมแพ้จนกว่าเลือดผมแม่งจะเหลือ45หรือ40นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมีกลิ่นในการแก้เกมแค่ไหนนะครับในเมื่อทุกคนบอกผมว่าเล่นบีดมันง่ายครับเล่นบีดมันง่าย งั้นเราลองลดเลือดเลยครึ่งหนึ่งแล้วกันเอาแบบคนอื่นเขาสตาร์ทที่100เราสตาร์ทที่50อย่างนี้ดีกว่าโอเคปะ เราจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยบีดแม่งเล่นง่ายจริงหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราเลือดน้อยๆนะ จริงๆเทคนิคการเล่นมันก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับอ่ะผมจะเล่นแบบที่ผมพูดไว้นะครับ ผมจะลดเลือดจนกว่าผมจะเหลือต่ำกว่า50ผมถึงจะเล่นนะครับเกมนี้นะ ถ้าเลือดผมไม่ต่ำกว่า50อันนี้ผมได้สมุดเขียวนะอันนี้ผมพูดก่อนที่ผมจะได้ของนะครับเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าเอ้ยของดีแล้วอะไรอย่างงี้ไม่อันนี้คือผมพูดก่อนแล้วนะครับ โอเคครับ ผมจะยอมแพ้ไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเลือดผมแม่งจะเหลือต่ำกว่า50ผมถึงจะเล่นนะครับ ผมขอเล่นเผ่าบีทเลยกันครับเห็นทุกคนเบื่อหรืองั้นผมจะลองแบบเล่นแบบให้มันเสี่ยงตายแบบสุดๆให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ การหนีตายโดยใช้บีทนะครับบางทีมันก็ มีโอกาสรอดสูงแหละแต่ว่าถ้าเกิดตัวไม่ออกเราก็แย่นะครับ เราต้องคิดถึงจุดอ่อนตรงนี้ไปด้วยนะครับผม บีดมันมีข้อดีข้อเสียครับถ้าเกิดเราเล่นบีดตอนแบบ แรกๆมันก็จะโดนนอร์แมน ถ้าเราไปเล่นตอนหลังๆและเลือดน้อยก็มีโอกาสที่จะแพ้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเราเล่นบีดมันจะการันตีหนึ่งทุกเกมนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะ การันตีหนึ่งทุกเกมนะผมบอกไว้เลยว่ามันไม่การันตีอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันอยู่ที่การวางหมากการจัดตัวตัวที่ออกอะไรทั้งนั้นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะไม่ซื้อตัวไหนเลยนะผมจะหาตัวมาตีคลิปรอบหน้าผมก็ขายทิ้งแล้วก็ยอมแพ้ยาวๆเลยครับเลือดเหลือต่ำกว่า50ผมถึงจะซื้อตัวนะครับตามนี้ครับทุกคน เพื่อแบบเป็นการแบบฝึกวิชาของเราไปในตัวนะครับใครที่แบบว่ามั่นใจในฝีมือสามารถเอาไปลองเล่นได้นะเทคนิคนี้นะ เทคนิคการเอาสุดนะครับ บ้านแรกก็สมุดเขียวนี่หว่า เฮ้ยของดีหลายบ้าน ของดีหลายบ้านอยู่ครับเกมนี้ นี่ ซื้อ ครับเอาตัวมาตีนี่ สมุดเขียวใส่ดิใส่ตีคลิปก่อนเลย ตีคลิปเวฟนี้เสร็จผมขายตัวทิ้งนะครับเลือดไม่เหลือต่ำกว่า50ก็อย่างที่บอกไปครับ ยึดมั่นในอุดมการณ์นะตานี้นะ โอเคดาบสายฟ้านะครับ <laughs> จริงๆมันก็ไม่โอเคหรอกเอาจริง ขาย ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำไป ขึ้นเวลครับขึ้นเวลยาวๆครับ เลือดผมดูแล้วน่าโดนอีกประมาณ3-4 ทีอะถึงจะเหลือต่ำกว่า50นะ ประมาณ 3-4 ทีนะครับ คนสู้หลายบ้านมากเลย ไม่รู้ว่าผมจะไหวไหมนะเกมนี้เพราะว่าแม่งฝืนตัวเองเกินนะครับ ค่อนข้างโคตรฝืนตัวเองนะเกมนี้ โดนจุกๆโดน11อ่ะโอ้โหแป๊บนึงนะถ้าตาหน้าโดน11เหลือ63ตาต่อไปโดน6โดนอีก11เหลือเท่าไหร่50โห เอาแล้วไงครับทุกคนครับผมว่ามีแพ้ยันรอบ10นะเนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะได้ลงตัวนะ แบบนี้ไม่ดีนะเนี่ย โอ้ย item โอ้โห อยากได้โอ้อยากได้ตัดเลือดด้วยอ่ะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อนครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ โอ้โห หมึกอะไรเต็มเลย ล็อกไว้ครับ เราล็อกไว้แต่เราไม่ได้ซื้อนะเราล็อกไว้แต่เราไม่ได้ซื้อนะครับ เดี๋ยวของเราค่อยเลือกนะโอเคผมล็อกไว้ก่อนครับ กฎเราคือต้องเลือกต่ำกว่า50ถึงจะซื้อตัวได้นะแต่สามารถล็อกได้ ตื้อตื้อดื้อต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 ื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ โอเคครับ63อย่างที่เราคำนวณไว้นะครับผมรอบหน้า ผมว่ามันก็ยังไม่ ผมว่ารอบหน้ามันก็ยังไม่ถึง50นะเอาจริงๆ อาจจะประมาณนู่นนะครับรอบนู้นเลยนะ อีกนานเลยนะครับกว่าผมจะได้ซื้อตัวนะ โอ้แล้วผมเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาของชิ้นไหนอ่ะคือใจผมอยากได้ตัดเลือดอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าทอยกับโอ๊คมันก็ดีไงเดี๋ยวต้องดูครับเรายังเลือกอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะต้องยอมแพ้อีก2รอบนะ แล้วตานี้ของคนอื่นก็ดีเนี่ยดูดิ โคตรเสียเปรียบนะจริงๆดูดิโบเคนสมุดเนี่ยทุกคนก็มีของดีของดีหลายบ้านนะครับดูดิ เท่ากับว่าตอนนี้เราไปยอมเสียเลือดให้เขาฟรีเลย50นะครับ เอาดิของพอๆกันอะของพอๆกันนะครับ แต่แบบเราต่อเลือดให้เขา50อะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไหวไหม โอ้โหเหลือ50พอดีเอ้ยสวยดิ ซื้อเลยเลือดเหลือ50เอ้ย เลือด50เลือด50ครับเลือด50เลือดต้องเหลือ50เราถึงจะเล่นนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมพูดว่าต่ำเลยฮะต่ำกว่า50หรือเหลือ50ป่ะ เอาอย่างนี้ไปก่อนนะเอาอย่างนี้ไปก่อนครับผมจะเล่นแค่หมึกตัวเดียวลงไปเลยนะครับ ผมจะไม่ลงตัวไหนเพิ่มนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราลงตัวมากกว่านี้นะครับมีโอกาสที่เราจะไปชนะเขาได้นะครับเกมนี้นะ ผมจะลงหมึกไปโดดๆตัวเดียวเลยนะครับ หมึกตัวเดียวมันคงชนะใครไม่ได้หรอกเอาจริง เข้าใจว่ามันเก่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าจะโหดอะไรขนาดนั้นเนี่ยหมึกตัวเดียว เรียบร้อยเลือดเหลือ36โอ้ยพระเจ้า หนักจัด โอ้โหหนักจริงครับจังหวะนี้ ขอโลตัวไปหนึ่งครับ4บีทมาแล้ว1โอเค โลต่อ โลต่ออีกนิด โอเคแค่นี้ก่อนครับ แค่นี้ไปก่อน ดูของชิ้นนี้ก่อนนะครับว่าเราได้อะไรนะแล้วเราค่อยเลือกของนะครับ โอ้ยเลือดเหลือ36หมึก2มันก็งั้นๆอ่ะถ้าเกิดไม่มีแครี่อยู่ข้างหลังครับจริงๆ เอาละ โอ้โหของ ทุกคนครับงานหยาบครับ โอ้โหหยาบแล้ว6บีท โอ้โห6วิแต่ไม่มีตัว ตัดเลือดก่อนเลยตัดเลือดก่อนเลยครับ โลก่อนโลก่อนวีล่า2โอเคแบกได้ มันเกือบเอาผมสุดแล้วไงเกมนี้โอเคครับผมขายเบต้าด้วยเป็นไงสดปะ สดจีครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครมีนี่หรือเปล่านะครับเราต้องดูว่าใครมีโบเคนไหมถ้าไม่มีโบเคนโอเคมีบ้านเดียว บ้านเดียวก็เสร็จผมอะแค่นั้นแหละ สวย มาพลัง6บีดผมมาเลยครับเลือดเหลือ36มาสตาร์ทที่36คนอื่นสตาร์ทที่100อะที่1ยังเลือด96อยู่เลยอะผมเหลือเลือด36อะต่างกัน60อะครับ นี่วีล่าเจอวีล่ามาดิวีล่าเจอวีล่ามาดิสะบัดสวยครับเอาเวล โอบ หรือทอยดีวะโอบดีกว่าโอบหมึกเปิดเลยครับ ตามที่ผมทำ guide item ไว้ให้นะครับสมุดมาแล้วก็โอบนะครับทอยมาลองจากโอบนะไม่มีโอบเราถึงจะหยิบทอยนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับว่ายังไงนะ ขอจัดตัวหลอกนึงครับเดี๋ยวโดนแม่งส่วนตัวแล้วผมจะแตกเอาอะ โอ้ฟอร์เรนฝั่งนี้แม่งเยอะว่ะ เดี๋ยวผมโยกหลบนิดนึงนะครับฟอร์เรนติโน่ฝั่งขวาเยอะเดี๋ยวหมึกมันโดนแทงแตกนะ เห็นปะฟอร์เรนติโน่มันเยอะเว้ยผมก็เลยต้องโยกนิดนึงครับเดี๋ยวแม่งโดนแทงแตกนะการวางหมากโคตรสำคัญเลยแหละเวลาตอนเลือดน้อยๆอ่ะมันพลาดนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยครับเพราะว่าถ้าพลาดก็คือเราแตกเลยไงถ้าเลือดน้อยอ่ะ เราจะเอื้อระเหยไม่ได้ครับต้องมีสติตลอดเวลานะ ไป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 โอเคสวยวีล่าเก็บมาดิเก็บมาดิวีล่า ฟินิก ขึ้นเวลครับลง2ตัวครับเฮ้ยลง3เมตร อุ้ยแข็งจัด อันนี้เทลบ้านนี้เทลโบก บ้านนี้เรายังไม่เจอนะครับถ้าเราจะไม่เอาตัวไปโดนนะ เราจะไม่เอาตัวไปโดนฟอเรนติโนนะครับ โอเคครับบ้านนี้มีเปต้าจะเป่าทะแยงเข้ากลางได้แล้วก็มีม้าฟูด้วยนะครับ เทคนิคการแก้ก็คือเดี๋ยวผมขยับฟินิกขึ้นไปช่องนี้นะครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะไม่มีใครเล็งเราอยู่นะ คิดว่านะครับคิดว่านะ สวย หมึกต้องเปิดแล้วถ้าหมึกไม่เปิดโดนฟอเรนแทงแน่ หมึกต้องเปิดแล้วหมึกต้องเปิดแล้ว ชิปหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ยอย่าแตก โอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคนเป็นไงล่ะผมบอกแล้วเลือดน้อยๆมันเป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้โหร้องเลยครับร้องเป็นไก่เลยครับผม โลนาคอส โลเซลโอ้ย เทลมาแล้วครับเทลสมุดเขียวรับจบให้ทีเกมนี้ ดาบไฟฟ้าโอเคแบกกับคนละฝั่งซ้ายขวาเว้ย เนี่ยเวลาเรามีตัวแบก2ตัวมันจะอุ่นใจขึ้นมาครับเวลาเรามีตัวแบก2ตัวมันจะอุ่นใจขึ้นมาเลยนะเพราะว่ามันเหมือนมี damage ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเมื่อกี้ damage ผมอยู่ฝั่งซ้ายมากเกินไปไงพอหมึกตายวีล่าตายก็คือจบเลย ไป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  โอเค แต่เยอะเหมือนจะเรียบร้อยแล้วว่ะบ้านนี้แตกแล้วมั้ง ยังเหลือ2เว้ย เทล เปต้า โอ้โหไม่เจออะไรเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวผมต้องโรยอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อเราจะเจอเทล2ดาวนะ บ้านนี้ยอนฟอร์เรน บ้านนี้ โบเคนโอ้โหของโคตรดีถ้าได้เปต้าเนี่ยเรียบร้อยเลยนะผมอะ ไม่มีของกันเลยด้วยโอ้โหบ้านนี้ก็ช้างอีกโอ้โหคิดหนักเลยครับ รู้สึกเหมือนการเล่นเทลมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะตอนนี้มีช้างกี่บ้านอะ1บ้าน2บ้านโอ้ยไม่กอด มีช้าง2บ้านเลยเหรอ แต่เรามีหมึกตัวหนึ่ง เรามีหมึกค้ำตัวหนึ่ง โอ้เล่นยากเหมือนกันนะ โอเคตายเกิดกับทอยแม่งพอดีเลยครับ พวดฉลูขานเถาะโลงเสงเมียแมวอกกาจอกุล กระถานเชิญม้าเพียง โอเคครับคาถาผมสำเร็จ ผมบอกเลยคาถานี้อย่าเอาไปใช้สุ่ม4สุ่ม6สุ่ม7นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ คาถาอัญเชิญม้า ของดีจาก แน็กแจ็คนะครับเอาไปใช้กันได้นะครับคาถานี้ไม่ห่วงนะครับ จังหวะนี้เอามารับฟอร์เรนไปเลยนะครับ เอามารับฟอร์เรนไปเลยนะ สวย โอเคม้าโดดเรียบร้อย วีล่ายังไงก็แตกเจอม้า full set ถ้าม้า full set ล้มก็ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะอะถ้าม้า full set ผมล้มก็คือไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับ ไหลไหลม้าไหลแล้วม้าไหลแล้วครับได้หินบีทไหม ถ้าได้หินบีทนี่คือพระเจ้าเลยนะ ยังไง ปุ๊บ หิน demon กับ Demon ก็น่าเล่นมากเลยว่ะทุกคนหรือจะหยิบโอ๊บอีกเม็ดหนึ่งดีวะ หิน demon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  กับออฟ หยิบออฟมาทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ เอาประมาณนี้ไปก่อน ผมจะเลือก item ตามสถานการณ์นะครับสถานการณ์มันให้ผมต้องเลือกอย่างนี้นะครับ สถานการณ์มันจำเป็นที่ผมจะต้องเลือกแบบนี้นะครับ มีโอกาสแตกนะเนี่ย สวย คือเราหยิบโอ๊บมามันไม่มีตัวใส่ถูกป่ะแต่ถ้าเราหยิบสมุดเขียวให้เทลอะเทลมันมีของใส่มันก็สบายครับ มันเขาเรียกว่าเทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิคการเล่นตามของนะเล่นตาม item นะครับแล้วก็เล่นตามตัวที่มีนะครับผมถ้าเราเลือก item ตามตัวที่เราเล่นมาถูกอะยังไงเราก็ไม่มีแตกอยู่แล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้เจอบ้านช้างเลยนะครับไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ ต้องพยายามอย่าให้ม้าไปโดนยอนก่อนไม่งั้นล้มแน่ครับบ้านนี้เบอร์ดัม2ด้วย เบอร์ดัม2เบอร์ดัม2แล้วก็มีฟอเรนติโนเอามารับฟอเรนถูกแล้วมารับม้ามารับฟอเรน โอเคครับ น่าจะสบายนะเกมนี้ โอเคครับเปต้าเขาเป่าเสียนะ เปต้าเขาเป่าเสียแล้วนะตอนนี้ ปั๊บหาย ไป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 สวย ไปครับยาวๆครับเกมนี้ คือตอนนี้ผมวางตัวแก้ทางไว้หลายบ้านเลยนะเนี่ยเช่นแบบฟอร์เรนติดม้าม้ากระโดดยังไงเอาม้าไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ยบ้านนี้จะเป่าผมแต่ว่าผมมีตัวกบล่อกลางเปต้ามันจะเป่าเสียอยู่ครับ อ่ะอันนี้ก็ม้าโบก ถ้าเขาจะดึงผมเขาต้องวางตรงเทลแต่เขาไม่ได้วางตรงเทลเขาดึงผมไม่ได้ ก็ม้าก็ติดม้าเหมือนเดิมบ้านนี้ ผมก็ชนะชิวๆเหมือนเดิมครับ โอเคมารับสวย โดด โอเค เทลตันมีสะท้อนปะไม่มีสะท้อน ไม่มีสะท้อนอย่างนี้หมดนะบอกเลย หมึกค่อยๆไล่หลังครับตอนนี้หมึกกำลังล้วงหลังครับไปแล้วหมึกไปแล้วหมาโดด เรียบร้อยครับตีขนาบซ้ายขวาเรียบร้อยครับตีกำแพงเมืองจีนแตกดีกำแพงเมืองจีน เป็นไงครับการยอมแพ้ผม อย่างสุดอย่างสุดเกมนี้อย่างสุด เปต้าครับได้เวลาซื้อเปต้านะ เอาครับตาขโมยของครับ สนุกแล้วครับงานนี้บอกเลยครับ ตาขโมยของนะทุกคนอย่าลืมเอาเบอร์ดัมออกนะครับถ้าเราไม่มีตัดเลือดมันจะตีไม่ตายนะครับอันนี้ผมบอกเป็นไกด์ให้นะนิดหน่อยนะครับเผื่อบางคนชอบลืมนะ บ้านนี้เดมิกอสเดมิกอสเอ้ยทำไมเขาไม่ใส่ของแม่อะบ้านนี้ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาใส่ของแม่หรือเปล่านะครับ โอเค ขึ้น9เรียบร้อย เคียวสวย โลได้เทน เทนลงสวย คลินิกขาย ซื้อหน้าคอร์ส หมึกขายครับเอาแค่นี้พอ ประมาณนี้ ขายบัคทิ้งเลยครับ ถ้าเราเน้นเกมเร็วเราจะต้องขายทิ้งเลยนะอันนี้คือผมเน้นเกมเร็วนะครับเกมนี้ โอเคครับเทลเกือบโอ้โหเทลแตก ตอนแรกผมจะพูดว่าเทลแม่งไม่แตกครับแต่ไม่เป็นไรครับผมมีลิเลีย2วางขวาเห็นปะเนี่ยตอนนี้คือมันเรียกว่าหมากวาง balance นะครับ หมากวาง balance นะตอนนี้ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ชิ้นนี้จริงๆต้องเอาเป็น ไกอาให้เทลก็สวยนะ มานาตอนนี้ไม่ขาดอะไรแล้วนะ ไกอาให้เทลนะครับแล้วก็เอาดาบไฟฟ้าไปให้หนึ่ง ฟินิก ไหลสวย ม้าโอเค โล โล นี่แหละวางตัวประมาณนี้แหละผมว่ายังไงก็ไหว ไม่ต้องขยับอะไรมากมายเลยเกมนี้ เดี๋ยวม้ามันจะทำงานของมันเองครับ นี่ ลิเลีย ลิเลีย ลิเลียเซตนี้โคตรแรงอ่ะผมบอกเลยเซตกายภาพนะตีโคตรแรง ไม่ล้มได้ไงวะตัวนี้ เอาดิเอาดิยังไงก็ล้มตัวนี้เอาเลยมาไม่ล้มก่อน กากเลือด หลุดหมดอะตอนนี้บ้านแรกมีแค่ผมนะครับที่สู้ได้นะตอนนี้นะ เทลมีไกอาสวยๆไปครับ โลทีนึงไม่เจออะไรเลยครับเทนมงกุฎทอย ของมันได้อะเข้าใจปะ ไม่รู้จะพูดไงวะของมันได้ของมันได้ ดูดิได้เทนอีกแล้วดูดิ ของมันได้จัดๆครับ คือโคตรอยากเอาไกอาใส่เทนเลยแต่มันยังไม่ถึงเวลาไงตอนเนี้ย มันยังไม่ถึงเวลาของเทนเว้ย เปต้าก็เป่าฝั่งนี้ว่ะ ผมต้องอยากให้ เดี๋ยวค่อยให้เทนขึ้นไปสะตอนหลังน่าจะโอกว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาโยกป่ะ วางกลาง เป่าอย่างนี้ไม่ดีนะครับเป่าอย่างนี้ไม่ดีนะเพราะมันไม่โดนม้าผมคือการที่เขาจะชนะผมได้คือเขาต้องเป่าให้โดนม้าเท่านั้นนะครับถ้าไม่โดนม้าเขาก็จะโดนผมอย่างนี้นะ ปาบ เรียบร้อย เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ ขายทำเงิน5 บาทนะถ้าเราทำเงิน5 บาทมันจะได้ดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเราเหลือเงินศูนย์มันจะไม่ดอกเบี้ยนะ โอเคบ้านนี้แตกแล้วบ้านหนึ่ง เหลืออีก2บ้านผมน่าจะชิลแล้วนะครับเกมนี้คิดว่า ขนาดผมมีคีโคตรเยอะนะ ม้า2โอเคแจมแจม โอเคเทน2แจมจัดจลัดแสงครับ ไคอาเทน เคียวเทลโอ้โหเรียบลำครับพี่น้องครับ เรียบลำเลยครับขายเปต้าครับปึ๊บปั๊บ หมึกวางกลางครับ โคตรสวยอ่ะจริง เทนสายเข้ากลางคือจบ เรียบร้อยเทนสายเข้ากลางบึ้มเอ้าทำไมสายกลับหลังวะ15 วิยัง15 วิเทลยิงสตันพอดีเลยเรียบร้อย เทลเทลเทลสตันโอ้โหไม่ไหวว่าแต่บ้านนี้เอาบ้านนี้ให้แล้วครับ โอ้โหรอบ24อาถรรพ์อีกแล้วนะเกมนี้ อาถรรพ์มาทุกรอบ24อุ้ยอุ้ยขยับตัวผิด อุ้ยช่องเกือบหลุด เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วครับพลาดบ่อยๆไม่ดีนะตอนนี้ พลาดบ่อยๆไม่ดีครับตอนนี้คือจังหวะสุดท้ายแล้วนะตีคลิปชิ้นนี้นะครับขอโบเคนบ้างนะ ไม่ได้โบเคนก็ลำบากหน่อยนะครับเกมนี้ เทลมัน พูดไงดีวะเทลมันสู้ช้างไม่ได้วะ อาจจะต้องเปลี่ยนวะเดี๋ยวโอเคผมรู้แล้วเกมนี้ผมรู้แล้วต้องเปลี่ยนยังไงนะทุกคนรู้ยังว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรครับตอนนี้ลองคิดตาม จังหวะนี้ลองคิดตามครับตอนตีคลิปนี้เราต้องคิดแล้วว่าจะทำไงนะ อาจจะได้แหวนนะเนี่ย แต่ของกายภาพเยอะอยู่เว้ย ต้องใช้วิธีนั้นเท่านั้นครับวิธีสุดท้ายของเราเลย เจอบ้าน element ต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นครับถึงจะเอาอยู่นะ ตัวนี้ตัวเดียวบอกเลยว่าจบ ได้ทอยด้วยพอดีเลยโอ๊บเม็ด หรือสมุดดีวะ โอ๊บสองลูก โอ๊บสองลูกละดีละ ยังไม่ดีว่ะแป๊บนึงนะครับ ยังไม่ดีว่ะ โอ้ย ยังไม่ดีว่ะทุกคนแป๊บนึงนะครับ ยังไม่ดีพอครับตอนนี้ ผมต้องเปลี่ยนเป็นนาคอสไปลงถึงจะชนะเนี่ยเกมเนี้ย ปัง สวย แตกเฮ้ยแตกเลยเรียบร้อยชนะเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ ยังไม่ทันได้เปลี่ยนคอมเลยครับชนะเฉยอะไรวะเนี่ย โอ้โหถ้าใครชอบนะครับมันๆอย่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยนะครับยังตอนแรกจริงๆจะเปลี่ยนเป็นนาคอสนะแต่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับชนะก่อนนะโอ้โหแสดงว่าของเรามันโกงนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ